สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนนะครับไปพบกับคนนี้เลย คุณแพนดี้สาวสวยสุดน่ารักเซ็กซี่ในเซิร์ฟมาทุกคนดูดิเขาสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากอ่ะเป็นอาณาจักรสไตล์โบราณและข้างในน่าสนใจมากเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูข้างในอาณาจักรเขากันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างดูดิทุกคน คือเหมือนกับเป็นที่เก็บฝังศพฟาโรห์อะไรพวกนี้เลยอะแล้วเขาชอบสะสมรูปปั้นนะสวยงามมากเลยแพนดี้สิ่งที่แพนดี้ทำเนี่ยมันอลังการมากเลยดูดิอุ้ยแต่ละอย่างเขาตกแต่งอาณาจักรเขาได้สวยงามมากเลยอ่ะทุกคนดูดิอุ้ยน่ารักมาก แต่หลังจากนั้นเราไปดูว่าเอ๊ะน้องแพนดี้เขายังไม่มีน้องสัตว์เราเลยช่วยเสกน้องหมูวัวไก่มาให้เขานะน้องจะได้ไม่เหงาเป็นเพิ่มผลผลิตให้อาณาจักรเขานะทุกคนแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปช่วยเขาปลูกเบอร์รี่กันดีกว่า มันยังขาดอะไรแล้วก็เพิ่มเดินไปอีกนิดนึงแล้วมันเหมือนกับมันมีอะไรยังไม่เสร็จนะแล้วก็เลยช่วยเขาปลูกข้าวต่อช่วยทำอาณาจักรเข้าไปหลายอย่างมากเลยนะทุกคนโอ้ยใครอยากให้แอดมินช่วยใครอยากให้แอดมินแบบช่วยสร้างอาณาจักรให้ยิ่งใหญ่ขึ้นคอมเมนต์มาได้เลยนะว่าชื่ออะไรมาเจอกันในเซิร์ฟนะจัดไปน้องชาย